สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้คำสั่งที่ชื่อว่า fillet นะครับ fillet ก็คล้ายๆ chamfer แต่ว่า fillet นี่เราจะเป็นลักษณะของเป็นเส้นโค้งนะครับ chamfer นี่จะตัดตรงตัดเฉือนเลย fillet นี่เป็นเส้นโค้งนะครับเขาก็จะถามหาว่า radius เท่าไหร่ เราก็ใส่ radius เข้าไปนะครับ ใส่ไป ตามที่ default ตั้งมาคือสอง นะครับ อ๋อผม default หมายความว่าครั้งก่อนที่ผมป้อนเข้าไปนะครับ ทีนี้ผมก็เขาก็ถามหา polyline เหมือนกันก็จะมี อันนี้ก็ใส่ อันนี้ก็สี่เหลี่ยมก็ใส่ polyline นี่ก็ เลดเออก็ fillet ให้เลยเป็นโค้งนี่เลยครับ แต่พวกนี้ มันไม่ใช่ polyline ก็ไม่สามารถที่จะ ทำ auto ได้ทุกมุมอย่างนั้นนะครับ fillet อย่างนี้ เราก็ต้องไปเลือกทีละอัน หนึ่งอันที่สอง นี่ fillet หนึ่งสอง fillet นี่นะ ครับ แต่ถ้าเป็น polyline เราก็ สามารถเลือก fillet ทีเดียวได้เลยนะครับ ก็พิมพ์เป็นตัว P ลงไป แล้วก็คลิกที่เส้น polyline นี่ครับ มันก็จะ fillet เป็น ส่วนโค้งนี้เลย แต่ถ้า จะเอาคืน เอามุมนี้คืนทำได้ไหม เอามุมนี้คืนให้มันเป็น คมเหมือนเดิมให้เป็นมุมเหมือนเดิม เราก็ไปที่ modify แล้วก็ fillet แล้วก็ตั้งค่า R ให้เป็น ศูนย์ เราก็เราก็เลือก polyline แล้วก็คลิก เห็นไหมครับ มันก็กลับมาเป็น เป็นมุมแหลมเหมือนเดิม ไม่มีการ ทำให้โค้งนะครับ อันนี้สำหรับคำสั่ง fillet แล้วก็ chamfer ก็คล้ายๆกันนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ